องดอกแต่ว่ากันไป
ข่อยยิงน้ำเนี่ย
ก่อน
ก่อนเดี๋ยวข่อยจะยิงแม่นบ่ อันไหนมันแห้ง
เลยไหม
อันไหน
ใส่ลูกเลยค่ะ
อันไหนมันแห้ง
50 บาทเลยไหมแรงทุกกระบอก
เอา 50 บาทเลยครับ
นี่ มาเบิ่ง
มึงจะทายิ่งแม่
มาเบิ่งเงาะน้อย
ครับ ออกด้วยไหมค่ะ
ค่ะ
โอ้ย
บ่ค่อยโชว์ความแม่น
เอาเลยเว้ย
เอาน้ำบ่
เอาละเว้ย
ยิงอะไรก็ได้ครับ แต่ให้น้ำไม่ได้
ไม่ถูก ไม่ถูก สี่ลูกผ่านไปสองคน ตกไปหนึ่งตัว อ้าว เงาะน้อยบ่ทันถืกจักเป้าอยู่ โอ้ย เอ้ย สามแล้ว โอ้ย เงาะน้อยสู้ๆ
ผมยังไม่ได้เลย
เงาะน้อยสู้ๆ ปึ๊ด โอ้ย เร่งหน่อยตี
เนี่ยไหนแห้งว่ะ
เนี่ย โทษปืน โทษปืน โทษปืน
เออ เราไม่แม่นเอง ใช่
เฮ้ย ล้ม โอ้ สี่แล้วได้เงาะ
อย่ามาโทษปืนเลย
อ้าว 4-1
มันชุนยังไงกันได้เนี่ย
นี่คืออีก 5-1 5-1 อึ๊บ โอ้ เร่งแล้วนะ ขนาดเร่งแล้วนะ อึ๊บ
ขายที่ 50 นะ เบิดแล้ว
เนี่ย ตื่มอีก 50
<laughs>
6-1
หิวน้ำ คือเอาแต่น้ำ
หก
หิวน้ำเลย
อันแถมให้แน่ก็ได้ดอกกัน
อันนี้ยิงอะไรวะครับเนี่ย
50 15 ลูก
ได้ค่ะ
เหรอ
เปิดให้
เปิดให้หน่อย
รอแป๊บนึง รอแป๊บนึง
แป๊บนึง อย่าเพิ่งยิงนะ อย่าเพิ่งเหนี่ยวไกเอาก่อนนะ
เอาปืนสั้นแล้วเว้ย เงาะน้อย
ครับ คนยังมารออยู่ ยิงได้เลยไหม
อย่าหันไปทางอื่นนะครับ มันลมมันแรงนะ
มาเบิ่งเงาะน้อย ยิงปืน
ต้องมีการ
ปุ้ย ปืนลม
ตกใจเว้ย
ปืนล้มเตะ
แม่น
อยากลองอยู่บ่
มันแรงนะ มันแรงนะ เงาะน้อยระวังนะลูก
อย่าหันไปทางอื่นนะครับ
นี่สองเลย บ้าเอ้ย มาตีตื้น
เรียกมาดิ
เร่งมันบ่ถือตัวนี้ มันต้องบ่เร่ง
ปึ๊บ พลาด โอ้ แห้งอีหลี แห้งอีหลี
ใส่ปืนของเงาะ
เอ้า ใกล้กัน มีตัวยืน ยืนเนี่ย
พลาด
โคตรแรงอะ ถือขึ้นลง เป็นไงก็ลง
พลาด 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 เข้าไป 10 แล้วเงาะน้อยเพิ่งได้สาม
ได้มา
นี่
ถือยังไงก็ลง
มันแห้ง แม่น
มันถือไง
แต่มันถือตา
โอ้ย มันหายไปใส่ล่ะ
งูอื่นเหรอ ตอนนี้
ลงอีกแล้ว
เอา เอาไปสั่นไปเลย
ลงแต่บ่ตกบ่ได้
เดี๋ยวไปมากเอง
ต้องยิงให้หล่น โอ้ย ยิงเอาตายเลยเงาะน้อย
แต่ว่ายิงบ่ถือ
พี่อ้นอยู่นี่นะ
เซาเซาเซา
เอ๊ะตรวจครับ หิวน้ำนะครับตอนนี้
เอาเบิ่งได้หยังแน่นั่น
เสื้อหลายแพ็คกันเพิ่งก็
ครับ
อันตุ๊กตานี่บ่ได้บ่นี่เป็นน้ำบ่
มันก็เป็นเรื่องธรรมชาติ
จะได้ตุ๊กตาไปขึ้นรถนะ ได้สองแพ็ค
โอ้คนแรก ยิงแล้วมาแลกเอา
ยิงปืนไงวะ
ป๊าด
สู้ความแม่นตัว
100 บาทได้สองแพ็ค
สองแพ็คคุณได้บ่
สวัสดีครับประยุทธ์สวัสดีครับ สวัสดีครับ สองแพ็ค
กินหน้าจอ
ไม่หยังเสียวหยังอีกงอเดี๋ยวนี้
ขอตังค์ยิงปืน
ฟังเสียงคุยบาบบาบมาแต่ฝุ่น
ขอตังค์ไปยิงปืน
มาแล้ว
ตกสามตัว
ปืนว่ามันยิงใส่แล้วนะอะไรบ่
นี่แล้วบ่เอาแม่เก็บบ่
ว่ามันยิงตกเงินเพิ่นให้ซื่อๆสิ
อ๋อ ยิงตก
ร้อยหนึงแล้วพ่อดิสองแพ็คสุดคุ้มแล้วพ่อเดี๋ยวโซ่ความสามารถของเจ้าของเนาะ10ลูกลงอยู่บางสาม
เมื่อไปลอยนึงได้สองแพ็คสองคน
น้ำส้ม
ขวด
น้ำส้ม
สมจังไดล่ะเนี่ย
เออม่วง
มังคุด โอ้องุ่น
เงาะน้อยม่วนขนาดเลยเห็นท่านยิง ปืนล่ม
อ๋อแต่ใส่ปืนล้มนี่
แน่
มวนเนี่ย
แน่
มันปวดแฮง
เออแรงมาก
มันแรงครับปืนลม
แรง
ไปแล้วได้ไปสองแพ็คนะครับ
ไม่ได้มา
เงาะน้อย ผมมาถ่ายคลิปครับ เงาะน้อยเงาะน้อย มาละ ข้าง หน้าเวทีมาแรกนี่นะครับ โพแจ้เอ็กโปนะครับพี่น้องนะครับ พามาเบิ่ง ข้างในเวทีตอนนี้กำลัง ตั้งเวทีนะครับ งาน10 มื้อนะครับ แต่ว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นมือแรกเลยนะครับโอ้สนามดีอยู่พี่น้องมาเลยมาเลย มันมีฝนแล้วนะครับ สนามดีอยู่นะครับนี่ โอ้5,000 6,000ได้สบายเลยเพิ่นกำลังขยายอีกนะครับนี่ กำลังขยายสังกะสีต้อนรับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เพิ่นว่าที่ล้อมๆไว้นี่มันแคบโพดนะครับ กำลังสิขยายออกไปอีกนะครับเนี่ย ขยายสังกะสีรอ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เบิ่งมามวนน้ำกันเด้อมาแรงเด้อนะครับนี่ รื้อแล้วผู้จัดกำลัง รื้อ สังกะสีล้อมนะครับ เพื่อขยายออกไปอีกคือจะเอาไปติดพุ่นเลยเบิ่งส่งนะครับเอาไปติดกำแพงเลยนะครับ เพราะว่าเกิด FC มาหลายนี่ สิบ่พอบรรจุกันนะครับ ด้านนั้น เพิ่นน่าจะเอากำแพงเอารั้วลวดหนามนั้นเป็นหลักเลยนะครับ มันเป็นร่องน้ำบ่หรือจังใดโอ้บ่แมนมันเป็นพื้นดินนั่นแหละนะครับ มันเป็นพื้น สวัสดีครับ
ต่อเลย
ขยายสังกะสีแล้วครับนี่
ขยายสังกะสี
ต้องขยายสังกะสีรอ FC สาวน้อยเนาะ <laughs> ฝนฟ้าเป็นใจต้องขยายสังกะสีรอนะครับ ฟ้าเปิดแล้วใช่นะครับ นี่เบิ่งเอาพี่น้องนะครับ เบิ่งความ ปังช่วงนี้ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ แล้วก็มาแรกนี่โอ้ FC แถวนี้มื้อนั้นมาวัดบางปิ้งพี่น้องเอ้ยบ่มีมองยืนคนก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ไกลกันใช่ไหมนี่กับบางปิ้งใช่ไหม ไม่ไกลกัน ไม่ไกลใช่ไหม ต่อ FC สาวน้อยแถวนี้เยอะ เพราะฉะนั้นต้องรีบขยายสังกะสีไปเลยนะครับ มาแรกนี่มะม่วนน้ำกันเด้อนะครับเป็นงานโพแจ้เอ็กโปนะครับ งานโพแจ้เอ็กโปนะครับ ต้องขยายนะครับ ไม่ขยายไม่ได้นะครับ
ระหว่างไว้ก่อนพี่เดี๋ยวก็ต้องกางอยู่ดีอ่ะ
นะ
ไม่เดี๋ยวให้รถ
รถเจ้ารถเข้า
เรารถเข้าบัง
อ๋อ
อ่ะเป็นกำลังใจทีมงานผู้จัดนะครับ มาแลกมะม่วนน้ำกันพี่น้องนะครับ
ที่ออกมาหมอลำ ใช่ปะ
นี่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 เบิ่งเอานี่
เอออยู่ดีโผล่มาเจอ
เวทีตั้ง เกือบแล้วละพี่น้องนะครับ เวทีตั้งเกือบแล้วแล้วนะครับนี่ ถึงกับต้องขยายสังกะสี นะครับ ถึงต้องกับขยายสังกะสีล้อมนะครับ เพื่อรอต้อนรับ FC สาวน้อยเพชรแพงสนามเป็นใจแห้งพี่น้องมากเด้อบ่มีลมบ่มีแฉะเลย นะครับ มันเป็นหินนะครับ มันเป็นหิน นี่นะครับ มันเป็นหิน สนามดีแห้งนะครับ ใกล้แล้วแล้วพี่น้อง เพราะฉะนั้นนะครับฝนฟ้าเป็นใจนะครับ ขาดไม่ได้ก็คือ อย่าลืมมาม่วนน้ำกันนะครับ พี่น้องนะครับนี่นะครับ มาบ่ได้เข้ากลุ่มปิดเด้อ นะครับ มาบ่ได้เข้ากลุ่มปิดเลยนะครับ วันนี้มีกลุ่มปิดของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ โอ้มื้อนี้ทำงานแบบสบายใจเลย เพราะว่าเมื่อคืนเพิ่น นอนอยู่วัดบางปิ้งนะครับ ทีมงานเพชรนะครับ เพิ่นนอนอยู่วัดบางปิ้งนะครับ เพิ่นก็เลย มื้อนี้สบายใจแห้งนะครับ เห็นงานไปนั่บ่กดดันเจ้าของนะครับ มีเวลาหลายนะครับ กว้างขวางนะครับ โซมโอทีนะครับ โซมโอทีนะครับ ใกล้แล้วแล้วพี่น้อง เวที มาแรกนี่อย่าลืมมาม่วนน้ำกันเด้อนะครับ น้อยเพชรบันแพงอีหลาอุ๋งอิงเพชรบันแพงทีมงานพระเอกนางเอกคุณภาพครบครันนะครับ อย่าลืมมาม่วนน้ำกันเด้อนะครับมาแรกนะครับ งานโพแจ้เอ็กโปนะครับ ม่วนๆ ครับ ฟ้าฝนเป็นใจ อ่ะ พ้อกันคลิปใหม่นะครับ สวัสดีครับ